โอ้ย เว้าเอ้ยเว้าสู่ป่า อันล่าเอ้ยล่าสู่ปล่อย มาเสียดายเด้นอแต่ความเว้าเฮาน้อยน้อยเฮาเที่ยวต่อยเติมใส่กันแสนลำพัน เอ้ยละนา เอาล่ะบัดนี้เบิดแต่ลำทั้งสันนั้นนั่งยาวเจ้าทั้งลองเบิดแต่ลำลองแล้วมาเกี่ยวก็ใส่กันบัดนี้นั่นหันมาว่าเบ็ดตะเล็ดเป็นสะเก็ดทั้งยาวยาวก่อนไปตามเรื่องเมื่อนั่งนั่นได้ยินฟ้าห้องเจ้าทั้งเมืองลาวมันดังพี่ว่าฟ้าสะอื่นลงน้องบ่ว่าน้ำฟ้าเอ้ยฟ้าห้องต่ำต่ำหัวใจลมทั้งนางนางมาฟ้าห้องสั่งแม่นเสียงนางหน้าต้องไปเอินบ้าพี่ชายฟ้าห้องไพ่เหนือพุ่นเวหัวเนยดังพางพางนี่แม่เสียงไห้นางคิดเห็นคำพี่เว้าคำเขาแม่นแต่โดนฟ้าเอ้ยฟ้าห้องยอนดังโยนโยนคือของใหญ่ ดังลงไปเสียสไลกลับมาเปียปังปังดังไปทางเขม็นตำอีนางลำนางไห้กะนิ่งอายแม่นหวนหาวาสนานางน้อยเห็นใจเอ้ยแล้วได้ห่างลืมแล้วบ่ ลืมก็เมาต่อน้องอยู่ริมสางแม่นวางคู่ลมพัดผู้เสียงตุ่มดังตุ่มมันดังหวน นอลมพัดผู้เสียงตุ่มดังตุ่มตุ่มแล้วหวนสาวนางเด้อสาวนางหวนอยู่บ้านใจน้องหวนพี่ชายพี่เดซ่าพี่นางนั่นนะเฮาไปเล่นน้ำกันอยู่แป้นกี่บ่คิดเห็นแต่กี่บ่ได้อายจังแม่นลืม นอ เอาล่ะคอยนี่คิดว่าเจ้าบ่มีนางนอนหลับไปเอ้ยกลางคืนใหม่เอาหมอนเล่าตะแคงข้างขวมนอนในสวมคนเดียวมิดกิลีนกขีที่เปิดพึ่งใจเห่าใส่กระปูคิดนอดเด้คิดนอดสู้ผู้ไตอยู่เสียงตุงไรเด้คิดนอดลุงเอาอาญาไตวังเดือนเก่าคิดเห็นเด้ความเว้าน้ำกันแต่ชาติก่อนเว้าปีนี้ปีก่อนบ่คิดเห็นดีดีหูขี่กะบ่หันข่อยมามักเจ้านั่นลูกกลางยามสิกินไรเด้ฝนตกลิ้น เลียนเม็ดหัวนางคอนหมอนเถิงเหิงไว้ไก่ไปหนามาเอ้ยไก่จอยกิมทิมแบแต่ตอนหนามาแล้วก็บ่เอาข่อยสังมามักเจ้าคิดฮอดคือสิตายมาไกลเด้คือลิงนางเหงาทนโดคือดังโค้งหัวผู้ลุงแสวงเจ้าป่ามาละหอมดอกสอนแม่งไม่แม่นไตชมเครียดขึ้นมาน้องอยากล้มนอนเบิ่งแง่งกระจกเป็นมาโลงงกดังไฟมันควนกลุ่มหัวใจกุมตีอกเอ้ยห่อนวือวือคือกันแหมบ่ไปแล้วใจอายหักบ่น้ำแก้วเกิดกำบินประเสริฐแนวแปลง น้องจากแย่งทางหลังมานั่งพ้นเก่าเหียนเครียดเกิดมาสุดสวยเวอไปคือหางลีความเบาตั้งแต่กี่เที่ยวดินแม่นดันดอมหอมเก็บแก้วบุพาศาสตร์ห้อยๆจะโกยลงนั่งแข้ง บ่แน่งมเลียนอดสะกินเด้ออายแกงไว้ใส่กุจีพี่หมอลำมักพี่อยู่แพ้แล้วแต่พ่อแม่อายบ่พร้อมบ่ยอมให้ พี่แต่งงาน เอ้ย ละนา อาลาบัดนี้ผลมาเบิดแต่ลำทั้งสันการประสันขันแข่งการแสดงเรียบร้อยพอแล้วมันแก้กันจักน้อยนั่นสิได้จากกันหนีคอยอยู่ดีเด้อชายคอยสบายเด้อสู่ดูนั่งลาสาวหมอลำสิได้จากคิดยากเก๋แต่สิคิดว่าสู่หนูน้องเฮ็ดจังไหนเมื่อนั่งนั้นอีนั่งไปยืนไหนอดเอาเด้อเด้อใจจังไว้กะบ่อยู่คิดนอสู่ผู้นั่งเคยได้เบาเป็นบาพวงสะเดินหัวใจเวินวินควงมาโนนางมันเอาอังข้าวนึงยังบ่แล้วปันยังซ้ำแม่นเถื่อสองหานี่น้องลงมันเวทนาจิตคิดเห็นเด้คิดเห็นเขาเอาลำกอมกันอยู่ทั้งหานความหวานสมคมในปล่อยดาเบิดเวลาเลิกแล้วเมื่อบ้านแม่นห่างกัน อันเทือสามนั้นเข้าเฮาเว้าน้ำกันแต่ลงเกิดเปิดสมุดอันจ้องจดหมายหน่อยแม่นตื้มแถมเขียนขีดแต้มประสงค์หอดลงรักว่าสมัครเป็นแฟนตั้งแต่แทนปันไหนความหมาไหลบ่มีแล้วลืมกันเอ้ยได้ง่ายง่าย ขั้นแม่เนาบ่ตายชีวิตยังลาบเลื่อนขึ้นให้ได้ห่างสองปันน่ะน้องความรักก็ยังหวังแต่เข้าหลังยังคิดนั่นบ่มีลืมใดลงไปได้แค่ค่าลงนาวาเรือลองข้ามสมมติในห้องฟ้องสลบพกคืนปานนั้นก็บ่ลืมน้ำตาซึมไหลห้ามหนาหาเวลาบ่ได้ห่างแต่นางคิดทอดได้บ่ไหวได้สัวสีวังอกนางแพ้พังมางควงกระสันมันสิแตกไตแล้วพี่บ่คิดเอาเอื้อเอาน้องก้อมผ้าใบแสนเสียใจมันเยินวังเวินเสียไก่หาดวาสนาอีน้องน้อยบอกค่อยได้บ่าวพี่ชายคิดไปหลายมันยอง คิดไปไหลมันโยงมุงมาเอ้ยคือหากไฟเป็นไว้ไว้เลี้ยวเลี้ยวขอเกี่ยวมันไกลกันหัวใจหันหลงลมหาวหนาวมาเอ้ยเกิดไข่สันหันใจตีดใจตันน้องยันบ่ได้อายมาไอ้กิ่งก้อมสะแนนเห็นแต่แฟนเขามาพายเที่ยวกายมือหอยเราบาดเจ้าสาวคำนางหาผู้มาปากเป้า ขันดอมน้องแม่ลาบ่มีแสนเต็มที่ ละนา